มาชมมาดูพระกัน ซึ่ง ทุกท่านนั้นก็ยังไม่รู้จักแต่ก็คงจะรู้จัก กันแล้ว การพบพระนางพญาครั้งแรกนั้น นางพญาเสน่ห์จันทร์ วัดต้นจันทร์ ที่แรกหรือพบครั้งที่สอง วัดตาเถรขึงหนังชาวบ้านเรียกกันมาตั้งแต่เดิมชื่อจริงชื่อว่าวัดศรีพิจิตรกิติกัลยาราม พระนางพญาเสน่ห์จันทร์เป็นพระเนื้อดินผสมว่านและเกสรดอกไม้ ก็ศิลปะสุโขทัย ทรงพระ ที่มองเห็นกันก็ทรงพระปางมารวิชัยสุโขทัยเป็นพระเครื่องสกุล นางพญา ก็ด้านพุทธคุณก็ มี ด้าน เมตตามหานิยมทางโชคลาภแคล้วคลาด ปลอดภัย คงกระพัน ประวัตินางพญาเสน่ห์จันทร์ได้ขุดค้นพบโดยบังเอิญครั้งแรก ประมาณปีพ.ศ. 2496 ช่วง ประมาณ2496 ที่วัด ต้นจันทร์ ต่อมาปีพ.ศ. 2502 กรมศิลปากรจึงเข้าไปขุดค้นพบ พอขุดเข้าไปถึงกรุพระก็ได้กลิ่นพระเครื่องหอม คล้ายๆกระเจะจันทร์ ตลบอบอวนอยู่ ภายในกุ พระเครื่องทางกรมศิลปากรต่อมา กรมศิลปากรตั้งชื่อพระ ที่พบว่าพระนางพญาเสน่ห์จันทร์ พระนางพญาเสน่ห์จันทร์ พระ ที่พบว่าพระนางพญาเสน่ห์จันทร์บ่งบอก พระว่ามีสีแดงสีเขียวสีดำสีเหลืองอมขาว ซึ่งต่อมาได้ไปขุดค้นพบที่ เจดีย์วัดตาเถรขึงหนัง และวัดพญาดำวัดมหาธาตุและวัดอื่นๆในจังหวัด สุโขทัยชาวบ้านได้ขุดค้นพบเจอก็มี ชาวบ้านก็ได้ขุดค้นพบก็เจอ พระ ของนางพญาที่ทุกท่านได้เจอวันนี้ก็เอามาส่งให้กันดูอย่างชัดเจน เพราะว่า นางพญา เสน่ห์จันทร์นั้น องค์จะบาง เนื้อจะเบา เพราะว่าอายุพระนั้นนานแล้ว พระเนื้อดินเนื้อเบาจริงๆแล้วก็เนื้อหาของพระนั้นก็ลึกซึ้ง ทรงของพระนั้นก็เป็นทรงพระปางมารวิชัย ซึ่งจะสวยงามงดงามก็ เป็นทรงพระปางมารวิชัยนั้นก็ ดูเอกลักษณ์ จะมีสร้อย ไหมเอกลักษณ์ของพระ พระองค์นี้ก็มีเสน่ห์ ไม่ว่าด้านโชคลาภ มงคล ในการ ค้าขายก็เจริญรุ่งเรือง ทุกท่านนั้นก็นิยมแสวงหากันก็ดูเนื้อหาของพระแต่ละอย่างก็จะ ออกลักษณะสังคตินั้นจะเห็นว่าคมชัดเจน สังเกตดูพระแต่ละอย่างนั้นก็ทุกท่านนั้นจะสังเกตดูที่คราบแล้วก็เนื้อหาของพระว่าเม็ด ของทรายผสมลงไป เกสรผสมลงไปนั้นก็บ่งบอกถึงว่าพระ อายุนานนั้นต้องดูความเก่าให้ได้และความชัดเจนของเนื้อหาของพระ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะปรากฏเห็นได้ชัดเจน องค์นี้ก็จะออกเขียว ตรงนี้เนื้อเขียวเขียวก็ส่องให้ดูกันก่อนองค์แรก เป็นองค์แรกผมก็ส่องให้ดู ชัดเจนเลยองค์นี้ก็องค์ที่สอง องค์ที่สองนี้ทุกท่านก็ คงจะเห็นกันแล้ว ผมก็จะส่องให้ดูเนื้อของพระเนื้อของพระนั้นจะมีการเปลี่ยนสภาพสีของพระ ความคมชัดของพระนั้นเราจะมองเห็นได้ชัดเจนและก็ดูภาพแต่ละอย่างของพระไป ซึ่งจะปรากฏได้เห็นชัดเจน รอยนิ้วมือก็เห็นชัดเจนกำไล ก็เห็นอย่างชัดเจน สิ่งนี้ที่ปรากฏให้ทุกท่านได้เห็นนั้นทุกท่านจะได้รู้ว่าพระนางพญาเสน่ห์จันทร์ก็ หา ค่อนข้างยากมาก ด้านหลังจะส่องให้ดูเม็ดกรวดเม็ดทราย ก็จะมองเห็นเล่ เม็ดกรวดเม็ดทรายเป็นจุดดำบ้างจุดขาวบ้างรอยด้านหลังนั้นก็จะมีรอยนิ้วมือ ก็มองในตาเปล่าก็ชัดเหมือนกันถ้าเข้ากล้องอย่างนี้ยิ่งชัดเจนมาก องค์ต่อไป ที่ ทุกท่านนั้นอยากดูก็คงจะอยากดูภาพที่ชัดเจนและเนื้อหาของพระนั้น จะเก่าขนาดไหนผมก็จะส่องเข้าไปให้ดูกันชัดๆเพื่อทุกท่านนั้น จะได้แสวงหาต่อไป เพราะเป็นพระที่ ด้านพุทธคุณนั้นก็ ด้านแคล้วคลาด ด้านมหาเสน่ห์ด้านมหามงคล เป็นพระที่อายุเก่าแก่ น่าเก็บสะสม หรือว่าไว้บูชา ก็ดูด้านข้างกัน ด้านข้างนี้ก็สภาพพระนั้นจะเห็นชัดเจนมาก รอยกรวดรอยทรายก็หลุดล่น ตามกาลเวลาของเนื้อพระแต่ละองค์ที่เอามาให้ดูนี้ องค์นี้ก็เป็นองค์ที่3ที่เอามาให้ดู ทุกท่านจะได้ดูกันแล้วก็จะได้รู้แล้วก็ได้พิจารณาเนื้อหาของพระแต่ละอย่าง บ่งบอกถึงอะไรก็ดู วันนี้จะเอาพระมาให้ดูกันชัดๆ ก็มา ดูองค์ที่4กันองค์ที่4นี้ทุกท่านก็ คงจะแปลกใจ พระนั้นก็บ่งบอกว่ามีหลายสี ที่เอามาให้ดูนั้นคือหนึ่ง อยากให้ทุกท่านรู้ว่าพระนั้นที่เราเห็นกันนี้คือหนึ่ง พระนางพญา สุโขทัย ซึ่งเป็นพระที่งดงามอย่างมาก เพราะว่า ทุกท่านนั้นก็แสวงหากัน มา มากมาย จึงอยากเอามาให้ทุกท่านดู ประวัติก็ผมก็พูดไปแล้วก็อยากเอา ความจริงนั้นมาสู่สายตากันบ้างว่ามีพระเนื้ออะไรบ้างก็เอามาจะเลี้ยงให้ดูทั้ง4องค์นี้ ทุกท่านจะ ได้เห็นพระกันชัดๆกัน4องค์นี้ ก็ให้ทุกท่านดูเนื้อหาของพระแล้วก็จำ พุทธลักษณะของพระ พระนางพญานี้ ถ้าพูดตามตรงก็แล้วก็มาหาอำนาจ ด้านค้าขายเจริญรุ่งเรือง แล้วก็ทุกท่านนั้นก็อยากจะมีไว้ครอบครองหรือว่าเป็นพระสะสม มีทั้งสีเขียวสีดำสีแดง ก็มีหลายสีให้ดูกันแต่องค์ดำก็ไม่มีวันนี้ก็เอามาให้ดู สีที่ผมเคยกล่าวบอกไปก็ให้เป็นพระตัวอย่างทุกท่านจะได้ดูกันและก็ชัดๆกัน